มาแล้วครับการแก้เกมนะครับของ บี วาย ดี นะครับหลังจากที่ Neta เขาเพิ่งจะเปิดตัวนะครับ Neta X ราคาดีนะครับแล้วก็ไปลดราคา neta วี ทู ด้วยนะครับวันรุ่งขึ้น บี วาย ดี เตรียมแคมเปญ Dolphin สู้แล้วนะครับอ่ะไปดูข้อมูลกันนะเพื่อนๆนะ หลังจากปล่อยให้ Neta เขาพังงาดไปนะครับทีนี้ บี วาย ดี ก็เตรียมรับมือนะครับเตรียมแก้เกมนะครับก็บอกว่าเตรียมจะให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังรอ Dolphin ตัวประกอบในบ้านเราเนาะ เขาก็จะเปิดตัวช่วง สิงหาเนี่ยนะครับเพราะน่าจะเปิดตัวสิงหานะครับทีนี้เขาก็จะให้นะครับเปิดจองนะครับเปิดจองนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับเวลา แปดโมงถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะครับ เตรียมจองกันได้แล้วนะครับสองรุ่นตัว Standard แล้วก็ Extended นะครับ Standard เนี่ย เหมือนแบต จะใหญ่ขึ้นนะครับเป็น ห้าสิบจุดสองห้า นะครับ ราคาคาดการณ์นะอันนี้อาจจะลดได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาคาดการณ์นะครับแบต ใหญ่ขึ้นก็อาจจะวิ่งไกลขึ้นนะครับอาจจะสักสี่ร้อยต้นๆนะครับเพิ่มมาสักสี่ร้อยสามสิบกว่าๆนะโดยประมาณนะครับ เอ็น อี ดี ซี เนาะส่วนตัวนะครับตัววิ่งไกล Extended เนี่ย เจ็ดแสนเก้าร้อย นะครับขออภัย เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับและ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นราคาคาดการณ์นะ นะครับความจุแบต หกสิบจุดสี่แปด นะครับของแถมมีอะไรบ้างนะครับมี มาดูดอกเบี้ยก่อนดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือนนะครับแถมฟิล์มนะครับ แถมฟิล์มแล้วก็มี บอกว่าส่งมอบรถนะครับคันแรกภายในสามสิบเอ็ดสิงหาไวมากๆนะ เดือนหน้านี่เองนะครับสิทธิประโยชน์จาก เลเวลแคร์ก็ประกันชั้นหนึ่งพร้อมพรบนานหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ประกันตัวรถนะครับแปดปีหรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับประกันแบตเตอรี่แปดปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับแล้วก็บริการ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงแปดปี นะครับสายต่อพ่วงต่างๆอุปกรณ์ชาร์จพรมเข้ารูปนะครับค่าจดทะเบียนนะจัดให้เต็มเหนียวนะครับเตรียมตัวกันให้ดีนะครับใครที่กำลังรออยู่นะครับ รอดูราคาอยู่ก็ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวไปจองได้เลยนะครับ หรือให้เขาเปิดราคามาก่อนแล้วค่อยจองก็ได้เนาะ เออ เพื่อนๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบเอาที่เหมาะนะครับ ห้าหกเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ กับ เจ็ดศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ดีกว่าแต่ก่อนนะ แต่ก่อนเปิดมาแพงกว่านี้นะครับ ลดเป็นแสนแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวฝากประกันรถไฟฟ้าอะไรกันนะ ลิงก์ Affiliate โปรแกรมของผมนะครับ นี่เลยฝากประกัน ดอท คอม นะ เพื่อนๆที่อยากจะซื้อประกันรถยนต์นี่มาตรงนี้เลยนี่เดี๋ยวผมแปะลิงก์หน้านี้ให้ปุ๊บประกันรถยนต์นะครับ ซื้อรายปีนะฮะ เลือกประเภทรถยนต์นี่มีรถไฟฟ้าด้วยนะ มีรถไฟฟ้าแล้วก็ เลือกปีรถนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อนๆขับอะไรนะครับ ขับ บี วาย ดี นะครับ ขับตัว นี่นี่ Standard Range นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันราคาเท่าไหร่ตอนนี้ ชั้นหนึ่ง อ่ะลองดูซิราคาอยู่เท่าไหร่นะตอนนี้ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ไม่เกิน สามหมื่น ครับ นี่ครับ เพราะว่าเขาจะคุ้มครองอ่านี่ทุนอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่า ก็เผื่อราคาแบตไปด้วยนะครับ ตอนนี้แบตลงแล้วด้วยนะ เออ แต่ราคาก็ยังประมาณนี้อยู่นะครับ ก็ลองเข้ามาดูข้อมูลแล้วก็กดซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าผ่านลิงก์ผม ผมได้ค่ากาแฟด้วยนะครับ แปะไว้ไหน แปะไว้ที่ช่องของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาใต้คลิปนะครับ ผมก็จะแปะไว้ตามเนี้ยนะครับ คำอธิบายหรือว่า คอมเมนต์นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจอื่นๆเนาะ ก็จะมีหมวดสมัครบัตรเครดิตนะครับ ออนไลน์นะครับ สมัครได้เลย แล้วก็หมวดอสังหาครับ จัดไปได้เลยนะครับ อสังหาขอสินเชื่อรีไฟแนนซ์ได้ ประกันรถยนต์นะครับ ออนไลน์นะครับ ขอสินเชื่อได้เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์กีฬา ไอ ที คอมพิวเตอร์มือถือได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็หมวดเบ็ดเต็ดนะครับ สีเนี่ย น้ำตาลเนี่ยเพื่อนๆ มีเก็บคูปองส่วนลดส่งฟรีช้อปปิ้งลาซาด้านะครับ ซื้อหนังสือออนไลน์ ซี เอ็ด บี ทู เอส นะครับ ช้อปปิ้งห้างดัง อ่า อย่างเช่น แมคโคร โลตัส บิ๊กซี อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็น Affiliate ที่ผมทำกับเขาแหละนะครับ ก็ถ้าผ่านลิงก์ผม ผมก็ได้ ค่าน้ำลายด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ จะซื้อรถไฟฟ้าก็คำนวณให้ดีนะครับ มันต้องมีค่าอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นค่า แบตนะครับ ค่าประกันนะก็ลองคำนวณให้ดีแล้วกันเพื่อนๆ ว่าไหวไหม ถ้าไหวก็จัดได้นะครับ โอเค สวัสดี บ๊ายบายครับ